ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชคปู่ดำนำโชคเนาะค่ะ ค่ะกะตัวเลขของปู่เนาะค่ะ แม่ครูกับกลุ่มใจ มันอันหลายโพดแม่ค่ะ ตอนนี้ก็คือไปซื้อไซก็บ่ได้ลอตเตอรี่ก็คือบ่มีแล้วเนาะค่ะบ่มี04 08 84จังซี่เนาะค่ะหายากค่อนข้างที่จะหายาก07จังซี่หายากมากๆเนาะค่ะมื้อนี้ฝนตกค่ะ ฝนกำลังจะตก แต่ว่าอำเภอบ้านดุงนี่ตกหนักมากว่าซั่น FC เพิ่นว่าแล้วก็บ้านแม่ครูกำลังสิตกอยู่เนาะค่ะ ก็เลยเข้าไปเมืองเขาจะเข้าไปเมืององค์ปู่เนาะค่ะองค์ย่าองค์ปู่เสร็จแล้วสิเข้าไปเมืององค์ย่าว่า มีแนวปกบ่ที่เพิ่นติดเกล็ดติดหยังนั่นแหมค่ะ มีแนวปกบ่เพราะย้านฝนเนาะค่ะย้านฝนส่วนเกล็ดขององค์ย่าวันนี้ก็เสร็จค่ะ ถ้าฝนบ่ตกเนาะค่ะ ฝนตกโดนก็คิดว่าจะบ่เสร็จ แต่ว่าคันฝนบ่ตกก็น่าจะเสร็จเนาะค่ะ ยิ่งอากาศแบบนี้น่าจะได้เฮ็ดงานได้หลายเนาะค่ะ ก็จะติดไป แล้วก็จะพอเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มแต่งขีบหลังองค์ย่าเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ได้สั่งสีเรียบร้อยแล้วค่ะสั่งสีเรียบร้อย แต่ก็ได้อันนึงก็ขาดอันนึงค่ะก็คือบล็อกซี่นะคะบล็อกซี่ที่เฮาจะเอามาเฮ็ดเขี้ยวหญ้าเนาะค่ะ หรือว่าฟันเนาะค่ะ ทั้งเขี้ยวทั้งฟันเนี่ยค่ะก็5,555 บาท50 บาทนี่ละค่ะ อันนี้ก็ยังขาดอีกอยู่ โอ้ย ดีใจมื้อเช้าดีใจเนาะค่ะ FC เพิ่นได้มาจากต่างประเทศเนาะค่ะ มาซื้อสีให้แม่ครูก็ดีใจแล้วบัดยังมีบ็อกซี่อีก โอ้ยเนาะคือมันจะแล้วแล้วเนาะค่ะ จะแล้วแล้วก็อยากให้เสร็จเนาะ อยากให้เสร็จก็สิขาดแค่บ็อกซี่เนาะค่ะบ็อกซี่คือเขี้ยวนะคะ เขี้ยวขององค์ย่านะคะ มันจะเฮาบ่สามารถที่จะเอาปูนไปปั้นเขี้ยวได้ค่ะ เขาจะมีของเขาต่างหากเฉพาะเขี้ยวนะเพราะว่าตอนที่แม่ครูสั่งขององค์ปู่น่ะ ช่างโน้ตเขามีของเขาแล้วส่วนหนึ่งเนาะค่ะเขาก็เลยสั่งบ็อกซี่ของเขี้ยวของปู่น่ะหน่อย แต่ว่าของย่านี่คือเฮาบ่มีเลยเนาะค่ะ แล้วก็จะไปแต่ง แต่งตามอะไรก็ไม่รู้ที่ช่างโน้ตบอกนะคะ มื้อนี้ช่างโน้ตเพิ่นก็จะเริ่มเอาเพชรพญานาคเนาะค่ะ ไปแต่งหาง ไปแต่งหน้าอกให้องค์ปู่แล้วก็ถ้าฝนไม่ตกเนาะค่ะ เพิ่นว่ามื้อนี้บ่กล้าเสี่ยง บ่กล้าเสี่ยง เพิ่นเลยว่ามื้ออื่นจั่งสิปัดขีบขององค์ปู่เนาะค่ะ ปัดสีส้มก็คือเสร็จแล้วก็ติดเพชรพญานาคนะคะ ก็คือติดเพชรแล้วก็จะเสร็จเลยสำหรับองค์ปู่เนาะค่ะ ตอนนี้เราก็เร่งขององค์ย่าให้ทันประมาณเดือนหน้านี่คือทัน ให้ทันเนาะค่ะ เลของค์ปู่เนาะค่ะ เลขปู่ดำเนาะค่ะ มี 0 มี 7 มี 6 มี 8 เนาะค่ะ สังเกตเบิ่งเด้อค่ะ เพิ่นเอา 8 มาไว้ข้างใน เอา 7 ไว้ข้างนอก แต่ตอนนี้ 07 70 60 06 8 8008 หาซื้อบ่ได้ค่ะ ลอตเตอรี่เนี่ยก็หายาก 4884 0440 ก็หายากอีก อันนี้คือเลของค์ปู่ที่เฮาได้แต่ขันเนาะค่ะ ทำไมเลขหลักของปู่ไม่มีเนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดให้เฮาจังซี่ เด่นที่ 0 และ 8 สำหรับองค์ปู่เฮาเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ครูจะให้เบิ่งนะ อ่านคลิป แคปไว้นะคะ แคปขององค์ปู่ไว้นะคะ เดี๋ยวแม่ครูจะเล่าให้ฟังอีกรอบนึง นี่ค่ะ คือเฮ็ดจังไดมันก็เป็น 8 คือเก่าไหมค่ะ 8 อันที่เพิ่นวงไว้นี่เนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดสี่เหลี่ยมไว้นี่ก็คือสามารถไปไกลๆเนาะค่ะ ไปไกลๆ เพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะ ไปไกลๆก็สามารถไปฮานอย ไปลาวได้จังซี่เนาะค่ะ มื้อนี้น่าจะ วันนี้วันศุกร์เหรอ วันศุกร์นะคะ วันศุกร์สำหรับคนที่จะไปลาวลองไปดูนะคะ 07 ออกแล้ว 48 48 ไปแล้วเนาะค่ะ แล้วก็ 8008 ไปแล้ว แล้วก็ 000 73 ก็ไปแล้วเนาะค่ะ แล้วก็ 40 ก็ไปแล้ว 480 เลข 3 ตัวเลย <laughs> ก็ไปแล้วนะคะ ก็จะเหลือ 88 เนาะค่ะ เหลือ 88 83 เนาะค่ะ ลองไปเบิ่งเด้อค่ะว่าเลขขององค์ปู่เนาะค่ะ จะไปในลักษณะจังใด แต่เด่นที่ 8 เนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดจังใดมันก็ไป 8 ไหมคะ แต่งขันไปจังใดก็ไป 8 นี่ค่ะ สังเกตเบิ่งเด้อ นี่ค่ะ ทำยังไงก็ยังไปที่ 8 อยู่ดี เด่นที่ 8 นะคะ เด่นที่ 8 สำหรับตัวเลขขององค์ปู่เนาะ เพราะว่าแต่งขันเนาะค่ะแต่งขันนี่ เห็นบ่คะเป็นอย่างที่เป็น 4884 เป็นอย่างคือ 4004 นี่เด้อค่ะคือขันแล้วท่านก็เลยให้เราหยิบมาอีกหนึ่งไปว่ามันจะเด่นตัวไหนมันก็ยังเด่น8นะคะ0กับ8ปูให้เด่นทอทอกันหมายถึงสวยเหมือนเหมือนกันเนาะค่ะจะเป็น0อีหยังนั่นเป็น8อีหยังนั่นแต่ปู่ยังมองเห็นว่า0มันยังอยู่เนาะค่ะ0มันยังอยู่ข้างหน้าเพิ่นบอกเลยว่าเป็นข้างหน้าเนาะค่ะ แล้ว4มันก็ยัง แบบขี้อายอยู่เพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นมันยังขี้อายอยู่ตัวเลขที่ปู่ไม่มั่นใจคือ40นะคะคือ40เดี๋ยวปู่จะมาบอกอีกทีเนาะค่ะเพิ่นว่า มันใกล้จะออกพรรษาแล้วขอให้ปู่จำศีลก่อนเนาะค่ะจำศีลก่อนเดี๋ยว ปู่จะบอกอีกที่เนาะค่ะแล้วเพิ่นก็บอกว่าให้แม่ครูนี่ ถวายเนาะค่ะให้ถวาย บั้งไฟพญานาคเนาะค่ะแม่ครูก็จะจุด บั้งไฟเหมือนกับเขาเรียกอะไร พลุอ่อนไหมค่ะ ก็จะจุดพลุให้เพิ่นในวันออกพรรษาเนาะค่ะก็น่าจะจุดได้อยู่เพราะว่าบริเวณข้างหลังเทวาลัยเนี่ยค่อนข้างกว้างนะคะนี่แหละค่ะว่า04มันมายังไงแล้ว8448มันมายังไงเนาะค่ะส่วนเลขที่เพิ่นจับหลักนะมันมาจังไดเนาะค่ะเฮาก็ เฮ็ดให้เนาะค่ะแต่องค์ปู่ท่านจะบอกเนาะค่ะท่านบอกว่าให้ระวัง กลับหัวเพราะลูกสาวเขาน่ะ ค่ะ คือ วันที่เราแต่งเนาะค่ะวันที่เฮาแต่งน่ะเหมือนกับตัวเลขที่เป็น749เลยนะคะที่มันออก46ปู่บอกว่ายังไงก็ไม่เปลี่ยนถ้ามันจะเปลี่ยนคือมันจะกลับหัวเท่านั้นเนาะค่ะสำหรับตัวเลขของปู่งวดนี้เหมือนกันค่ะงวดนี้เหมือนกันถ้ามันจะกลับก็จะเหมือนกับลูกสาวเขาจะแต่งมาให้นะคะก็คือมันลงท้ายด้วย99นะคะ99นี่ เพิ่นก็เลยว่าถ้าจะเปลี่ยนก็เพราะลูกสาวเพิ่นแต่งมาให้มันเป็นเลขเก่าเนาะค่ะ มันเป็นเลขเก่าเพราะว่า อันนี้คือแม่ครูแล้วก็ลูกศิษย์แล้วก็ ลูกสาวเพิ่นเนาะค่ะก็แต่งออกมามันจะเป็น66เนาะค่ะ66ก็ยังเด่นที่4แล้วก็0อยู่นะคะ4แล้วก็0 9กับ6ตัวเดียวกันเนาะค่ะกับ0ก็ยังเด่นอยู่อันนี้คือ ตัวเลขเนาะค่ะส่วน99เนาะค่ะ99เพิ่นที่ลูกเพิ่นแต่งออกมาเนาะค่ะเพิ่นก็ย่านว่ามันจะกลับหัวบอพอลูกแต่งออกมามันเป็น99เนาะค่ะ นี่แหละแต่เราแต่งยังไงในวันที่เราขอแต่งไปจังได้ก็ได้เลข8นะคะแต่งไปจังได้ก็ได้80 นี่ค่ะ 80 ให้เมืองเนาะค่ะ ให้เมืองคร่าวๆ 40 อันนี้คือขันที่เฮาแต่งขอตัวเลขได้ค่ะ ขอตัวเลขจากองค์ปู่คือ 2 ตัวนะคะ ซึ่งปู่จะให้เฮาหยิบธนบัตรออกมา แล้วก็จะดูตัว 2 ตัวแรกนี้ แล้วก็นี่ คือ 3 แถวนี่จะยึดหลัก เป็นอย่างคือมีแถวที่ 4 เพิ่นจะมึงว่าตัวเลขตัวไหนที่แบบว่ามันที่เล่าสับสนเนาะค่ะ คือปู่ไม่มั่นใจก็เลยให้หยิบมา หยิบมาตัวแรกก็คือ 8 ทุกคนจะไม่สามารถเลือกธนบัตรได้ก็คือ ถ้าท่านขอเราก็ต้องหยิบให้เลยจังเสียเนาะค่ะ ก็คือตามบุญบารมีที่หรือโชคลาภที่เฮามี ว่ามันจะตรงกับตัวเลขเพิ่นบ่เนาะค่ะ อย่างอาทิเช่นท่านเอาศูนย์มาฝากเนาะค่ะ เฮาแต่งปุ๊บเลขศูนย์ก็ขึ้นมาทันทีเนาะค่ะ หรือเอา 4 มาฝาก เอา 2 มาฝากจังเสียเนาะค่ะ ก็คือเห็นเป็นลักษณะจังซั่น เวลาแต่งแล้วก็ออกมาเป็นศูนย์เนาะค่ะ แต่ตอนนี้ศูนย์ค่อนข้างดังเนาะค่ะ ศูนย์ค่อนข้างดัง แม่ครูว่าตอนนี้สายพญานาคปู่องค์ดำนี่เนาะค่ะกำลังค่อนข้างที่จะดังมากๆ ตอนนี้ก็เพิ่นก็ว่าอาจารย์นอตตี้เนาะค่ะให้ตัวนี้มานั่นนี่แม่ครูก็บ่ค่อยมีเวลามึงเนาะค่ะบ่ค่อยมีเวลาไอ้นี่ก็เลยลูกศิษย์เลยมาเล่าให้ฟังว่าอาจารย์นอตตี้ก็อยู่กาฬสินธุ์คือกันกับแม่ครูเด้ว่าซั่นแต่เพิ่นเป็นผู้ชายแล้วก็ตัวเลขก็คล้ายๆกันว่าซั่นแต่จะมีตัวใดนอที่เพิ่นว่าบ่คือกันจังซี้เนาะค่ะ ก็เลยว่าบ่เป็นหยังเฮาให้เพิ่นก็ให้เริ่มแรกๆเฮาก็ให้เริ่มแรกๆอาจจะเป็นเพราะว่าสายพญานาคปู่องค์ดำเหมือนกันแม่ย่ามณีจันทร์เหมือนกันเนาะค่ะ อาจจะถ้าเป็นถ้าเลขมันจะซ้นกันก็บ่น่าแปลกเนาะค่ะบ่น่าแปลกเพราะว่าสายเดียวกันจังซี่เนาะค่ะ เพียงแต่จริงๆตัวเลขก็ไม่กี่คู่นะคะค่ะเฮาจับแล้วมันบ่กี่คู่เนาะค่ะ แต่ว่าแม่ครูก็อยากให้ทุกคนระวังนะคะ ระวังแค่ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันบ่ว่าแม่ครูจะเว้าย้อนไปในอดีตแม่ครูก็จังเว้าคำเก่าว่าตัวเลขที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ก็คือ 6 กับ 9 นะคะ แล้วอนาคตเนาะค่ะ คืออนาคตต่อไปแม่ครูก็ยังจะเว้าอีกคือเก่าว่า ถ้าปู่ให้เลข 6 มาเนาะค่ะก็คือมันก็ยังจะกลับหัวอยู่ดีหรือไม่กลับหรือจะได้ตรงๆจังเสียเนาะค่ะ คือเพิ่นให้61ก็ได้61เพิ่นให้91ก็ได้91แต่เราโชคดีอยู่ที่ว่าถ้าเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนปู่จะบอกเนาะค่ะ ซึ่ง ในงวดนี้เนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็บอกว่าเปลี่ยนหัวกลับหัวแล้วเด้อ จังซี้เนาะค่ะ แต่งวดนี้ท่านก็บอกว่าลูกสาวท่านแต่งขันมามันจะตกเลข 99 ก็กลัวกลับหัว ท่านก็เลยบอกว่า เดี๋ยววันที่ 29 จะบอกอีกทีนึง จังซี้เนาะค่ะ 29 มันก็เป็นตรงกับวันที่ออกพรรษาพอดีเนาะค่ะ แต่ให้ทุกคนจำนะคะ FC เก่าๆ ของแม่ครูนี่จะรู้ว่า วันที่ออกพรรษาเราจะได้สามตัวเสมอเนาะค่ะ แต่กี้แต่ก่อนนี่แม่ครูก็จะบ่ค่อยมี FC หลายจังซี่เนาะค่ะ ทุกคนก็คงจะจำได้ว่าปู่เคยให้ อาทิเช่นคือ 564 จังซี่ เฮาก็ได้สามตัวเนาะค่ะ คือวันออกพรรษาพอดี แล้วก็ 051 ก็วันออกพรรษาพอดี แล้วก็ 061 หรือ 106 ก็วันออกพรรษาพอดี จังซี่เนาะค่ะ งวดนี้ ปีนี้เฮาจะโชคดีบ่ ปู่จะประทานพรให้สามตัวตรงเฮาอีกบ่ แต่ว่าจังใดลูกหลานก็ขอเด้อ เพราะว่าเฮาจะได้ใช้งบประมาณที่จะฉลองเนาะค่ะ ฉลององค์ปู่ เชิญองค์ปู่ขึ้นมาเนาะค่ะ ให้มาแผ่บุญบารมีให้ลูกหลานขององค์พญานาคทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ กะปู่ก็คงจะบ่ให้ลูกหลานขายหน้าขายตาเพิ่นเนาะ ก็คงจะได้ สาธุค่ะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ครูจะไล่ความคืบหน้าขององค์ย่าเนาะค่ะ ให้ดูอีกที เพราะว่าตอนนี้เฮาได้ไปเฮ็ดแต่ขององค์ย่าเนาะค่ะ เพราะองค์ปู่เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ